ตอนนี้อยากจะแบบโชว์มากเลยครับ เพราะว่าเราก็ซ้อมกันมาอย่างเต็มที่มากๆครับผม ใครนะครับที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกหรือว่าโหลดแอปพลิเคชัน สาม plus Premium นะครับ ก็รีบไปโหลดไปสมัครกันได้แล้วนะครับผมเพราะว่าโชว์เนี่ยใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ ยังทันอยู่นะครับผม อย่าลืมไปสมัครไปโหลดกันเยอะๆนะครับผม